โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็พามาดูนะครับผม สิ่งที่มาแน่ๆหลังเกมอัปเดตวันนี้นะก็มี Legendary นะ ส่วน feature เนี่ย น่าจะยังไม่มีพวก Player of the Week อะไรเงี้ย น่าจะยังไม่มีนะฮะ ตำนานวันนี้นะครับผม Legendary วันนี้ก็เป็นของ เอฟ ซี Barcelona นะก็ชุดเดิมปะ น่าจะเป็นชุดเดิมนะครับผมมีอินเนสตามีอ่าเฟเรมีไคลเบิร์ตในคนสามคนนี้นะฮะก็ถือว่า เจียวนะครับผมเจียวอินเนสตาน่าจะดีสุด นะฮะน่าจะดีสุดเจียวสุด นะครับผมสำหรับบาร์เซโลนามาบ่อย มาค่อนข้างบ่อยในปีนี้นะครับผมมาค่อนข้างบ่อยเลยสำหรับบาร์เซโลนาครั้งที่สามถ้าจำไม่ผิด น่าจะไม่ต่ำกว่านี้นะน่าจะครั้งที่สาม นะโอเค ส่วน feature เนี่ยไม่มีการประกาศอะไรเลยนะ ปกติถ้ามี feature มาคุณไม่จะประกาศว่า อาทิตย์นี้จะมี Player of the Week Player of the Month อะไรอย่างเงี้ยแต่อาทิตย์นี้เงียบไม่มีอะไรเลย นะฮะค่อนข้างเงียบนะในปีนี้ เอาง่ายๆตั้งแต่อัปเดตเป็นยี่สิบสองมาเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมอะ ความรู้สึกการเล่นโน่นนี่นั่นคือหลายอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับผมไม่ค่อยดึงดูดคนสักเท่าไหร่ นะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะสิ่งที่มาก็ น่าจะมีแค่นี้แหละ มีแค่แพ็คเดียวก็คืออ่าตำนานนะครับผมส่วนอีเวนต์เนี่ยต้องรอดูในเกมนะครับผมเราดูเกมหรือประมาณเที่ยงๆคนไม่ก็จะแจ้งอีกทีนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นลาบ๊ายบาย let's go.